เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยหลังใหญ่พื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียว แปลงนี้นะครับเป็นบ้าน2ชั้น บ้านไม้2ชั้นนะครับ หลังใหญ่ๆ อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงบ น้ำไฟสะดวก ติดถนนคอนกรีต พื้นที่กว้างเลยครับ กว้างกว่าเขาเลย มีสระน้ำด้วยในพื้นที่ตามรูปเลยนะครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพื้นที่สวนที่ว่างเปล่าครับ ที่ทำไร่ทำเกษตร ไม่แออัดแน่นอนครับ ชุมชน ตัวบ้านมีพื้นที่กว้างขวางครับ พื้นที่เหลือปลูกบ้านเพิ่มได้อีกหลายหลัง ปลูกสวนผลไม้ทำบ้านสวนเหมาะเลยทีเดียว มีพื้นที่เหลือทำประโยชน์ได้เยอะ ชั้นบนเป็นไม้ครับ ไม้เนื้อแข็งสภาพก็ตามนี้ครับ ยังดีอยู่นะครับ ยังโอเคอยู่ รูปแปลงนะครับ ขนาดความกว้างก็ตามในรูปนี้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ครับ แปลงนี้อยู่หนองงัวซอ จังหวัดอุดรธานี มีบ้านที่ดินน้ำไฟพร้อมอยู่ครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย อากาศดี บ้านพร้อมที่ดินขายในราคา 2,500,000 บาทนะครับ พื้นที่ 2 ไร่ 1 งาน 83 ตารางวา กับบ้านหลังใหญ่ๆ 1 หลัง สนใจติดต่อเจ้าของได้นะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ